โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษตรงนี้แกะได้เลยบากไว้ให้แล้ว สำคัญนะครับ ตรงนี้ยังไงก็ต้องแกะออก เพราะว่าเราต้องใช้ในการมองไฟ การทำป๊อปคอร์นสำคัญสุดคือการคุมไฟครับ แล้วก็ถ้าเราไม่แกะออกเวลาโดนความร้อนโดนความชื้นจะทำให้แกะไม่ได้ครับ มันจะเหนียวมาก เดี๋ยวมาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย กับปลั๊กไฟบ้านใส่สีดำเส้นนี้ ส่วนแบตเตอรี่จะมีใส่พ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้ก็คือคีบเสียบตามสีตามขั้ว อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ครับ ใช้แบต 12 โวลต์ ลูกเล็ก จนถึงลูกใหญ่ใช้ได้หมดครับ เวลาคีบก็ตามสีตามขั้วเหมือนกัน แบตเตอรี่ซีเรียสอย่างเดียวว่าห้ามสลับขั้วเด็ดขาดครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที มาดูการทำงาน ถ้าแบตเตอรี่นะครับ เคาะสวิตช์มาที่ขวามือ ตัวนี้เลือกที่ 220 โวลต์ แล้วก็หมุนมาจุดสีแดงให้ตรงกัน อันนี้คือที่ mark ไว้คือ mark การกวนรอบที่เหมาะสม ใบพัดกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน สวิตช์ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ห้ามล้างน้ำเด็ดขาด ตัวนี้ทางร้านรับกันให้1ปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วล้างน้ำได้ทั้งหมดเลย แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง ก่อนใช้งานเลือกใช้ให้ถูกนะครับ เน้นเลยว่าวาล์วแรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน
ก่อนใช้งานนะครับ ก้มลงมาดูนิดนึงว่าช่องอากาศตัวนี้ เห็นไหมช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ นี่สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ สุดคือแบบนี้
ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ แต่ทำให้ดู จะเป็นเปลวลอยไฟสีแดงแบบนี้ ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุดก็จะได้ไฟสีฟ้า ความแรงไฟในการใช้นะครับ เราจะไม่ได้มาร์กไปให้ เน้นว่าให้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นว่าต้องไฟแรงนะครับ โอเคครับ